สวัสดีครับ คลิปสั้นครับวันนี้ก็นำเสนอ การ ทำ กรองอากาศแอร์ ใส่รถยนต์ HONDA JAZZ ปี 2003 นะครับขึ้นไป เรียกว่า HONDA JAZZ GD นะครับ สำหรับคนที่ไม่ชอบล้างแอร์ หรือว่านานๆล้างครั้งหนึ่ง ลองดูกันวิธีการล้างใส่กรองอากาศแอร์ เปิดเก๊ะนี่ครับ มาเก๊ะใส่เอกสาร ตรงนี้เอกสารรถ เก๊ะกลางเนี่ยมันถอดออกได้นะครับเนี่ย ดึงออกมา ข้างในจะเป็น ฟิลเตอร์กรองอากาศแอร์อยู่ โดย standard แล้วมันไม่มีนะครับ เมื่อก่อนมันจะเป็น พลาสติกดำๆแล้วคุณต้องตัดเอาคัตเตอร์ตัดออก ตามช่องเนี้ย แล้วคุณซื้อฟิลเตอร์มาใส่แทน ฟิลเตอร์จะเป็นอย่างนี้ ผมไม่อยากถอดออกมาเพราะผมยังไม่ได้เป่า ซื้อ ฟิลเตอร์ประมาณ จำได้แล้วตัวนี้มันนานแล้ว ใส่เข้าไป นั่นก็จะช่วยไม่ให้ฝุ่นไปเกาะตรงคอยเย็นมันมากเกินไป ถามว่าต้องล้างไหมมันก็ต้องล้างอยู่ดีแหละครับแต่มันนานๆมันแล้วครับครั้ง 4-5 เดือน เอามาเป่าครั้งหนึ่ง ปีหนึ่งก็ต้องล้างหมดแล้วครับสำหรับแอร์ ครับสำหรับ แต่คนที่อยู่ตามต่างจังหวัดเนี่ยฝุ่น ที่มันเยอะๆต้องใช้ตัวนี้ช่วยนะครับเพื่อลดปัญหาฝุ่นไปเกาะ ตามคอยเย็น หากเราไม่ทำอย่างเงี้ยอาจจะ ปัญหาต่อมาคือ อาจจะทำให้ คอยเย็นเราเป็นสกปรกแล้วมันเป็นขี้เกลือนะฮะขี้เกลือเสร็จ จะทำให้คอยเรารั่ว เสร็จก็ต้องเปลี่ยนคอยเย็นใหม่ เสียเงินเสียทอง โอเคครับขอบคุณครับ